พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของแก่ทหารครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุชายแดนไทยกัมพูชา ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ทหารกล้าจ่าเอกเทิดพงศ์ผมนราสังกัดกองร้อยทหารช่างกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองทัพเรือ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราด เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจและแสดงถึงความห่วงใยของพระองค์ต่อนายทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเข้มแข็ง จ่าเอกเทิดพงศ์ผมนราสังกัดกองร้อยทหารช่างกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองทัพเรือได้เหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ทหารกัมพูชาครับได้ฝังเอาไว้บริเวณพื้นที่บ้านสามหลัง บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด ขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจได้เข้าเคลียร์พื้นที่และปรับปรุงที่มั่นสกัดกั้น แรงระเบิดครับส่งผลให้จ่าเอกเทิดพงศ์ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียขาขวา ภายหลังเกิดเหตุทีมแพทย์สนามเข้าทำการห้ามเลือดและปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากนั้นลำเลียงผู้บาดเจ็บผ่านสกายด็อกเตอร์เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีอาการทั่วไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและผู้บาดเจ็บมีกำลังใจที่เข้มแข็ง โดยมีพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดผู้บังคับบัญชาและผู้บริหารระดับจังหวัดได้ร่วมให้การต้อนรับและก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการรักษาตัวและได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดครับจากทีมแพทย์และทีมพยาบาลของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดให้พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทานทหารกล้าจ่าเอกเทิดพงศ์ผมนาราสังกัดกองร้อยทหารช่างกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองทัพเรือที่ได้รับบาดเจ็บเหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ฐานกัมพูชาฝังไว้บริเวณพื้นที่บ้านสามหลังบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจได้เข้าเคลียร์พื้นที่และปรับปรุงที่มั่นสกัดกั้น โดยแรงระเบิดก็ส่งผลให้จ่าเอกเทิดพงศ์นะครับได้รับบาดเจ็บและสูญเสียขาขวาจากนั้นพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้แทนพระองค์เชิญพระราชกระแสห่วงใยและกำลังใจไปยังกำลังพลและสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แสดงถึงความห่วงใยในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อผู้เสียสละเพื่อประเทศชาติ โดยเฉพาะกลุ่มทหารพรานนาวิกโยธิน และตำรวจตระเวนชายแดน นอกจากนี้กลุ่มคนจันทร์ภักดีที่ได้รวบรวมเงินกว่า หนึ่งหมื่น บาท เพื่อมอบให้กับทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บ และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี พร้อมทั้งส่งกำลังใจ เน้นย้ำว่าคนไทยทุกคน แนวหลังทุกคน พร้อมที่จะสนับสนุนแนวหน้าในการปกป้องอธิปไตย
วันนี้เรากลุ่ม จันทร์ภักดีนะคะ จากจันทบุรีอยากจะขอให้กำลังใจเหล่าทหารน้องๆทุกท่านที่อยู่ชายแดนนะคะ พวกเราแนวหลัง เราส่งกำลังใจไปให้น้องๆทุกคนขอให้น้องๆทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะ แนวหลัง ยังส่งกำลังใจไปให้ตลอดเวลาค่ะ